ความเชื่อเรื่องร่างทรงและไสยศาสตร์ เป็นความเชื่อที่พบได้ทั่วทุกมุมโลกมาตั้งแต่สมัยโบราณ ความเชื่อเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากความกลัวและความไม่รู้ของมนุษย์ต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่น วิญญาณ เทพเจ้า ภูตผีปีศาจ ความเชื่อเหล่านี้จึงมักเกี่ยวข้องกับเรื่องของความตาย การทำนายทายทัก การดูดวง การรักษาโรค การสะเดาะเคราะห์ การป้องกันภัยอันตรายต่างๆ EnigmaticView สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของตำนานราชินีวูดูจากอเมริกา MarieLaveau ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน อยากขอให้ทุกคนช่วยกันกด Subscribe กด Like กด Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเจาะลึกเรื่องราวของ MarieLaveau กัน เรามาทำความรู้จักกับความเชื่อทางไสยศาสตร์สองแขนง ที่คนมักสับสนกัน นั่นก็คือ ฮูดูและวูดู ฮูดูคือความเชื่อทางไสยศาสตร์แขนงหนึ่ง ซึ่งผสมผสานระหว่างความเชื่อทางไสยศาสตร์พื้นบ้านของชาวแอฟริกัน กับความเชื่อของชาวอเมริกัน โดยมีพื้นฐานมาจากความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร และธรรมชาติของแอฟริกันโบราณ ความเชื่อแขนงนี้แพร่สู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ผ่านทางทาสชาวแอฟริกันตะวันตก ในรูปแบบของเครื่องราง เวทมนต์คาถา ทั้งเพื่อการรักษา ป้องกันเคราะห์ อวยพร เครื่องรางที่เป็นเอกลักษณ์ของความเชื่อแขนงนี้คือ โมโจ มีลักษณะเป็นถุงใส่สมุนไพร รากไม้ เศษกระดูก หรือชิ้นส่วนเล็กๆของสัตว์ เหรียญ หินต่างๆ ตลอดจนวัสดุอื่นๆ ที่เชื่อว่ามีพลังพิเศษ ส่วนวูดู วูดูเป็นศาสนาโบราณในประเทศแอฟริกา ซึ่งเป็นที่นิยมและแพร่หลายไปทั่วทวีปแอฟริกาตะวันตก มีอิทธิพลต่อความคิด ขนบประเพณี และการดำเนินชีวิตของชาวแอฟริกันหลายชนเผ่า แม้ส่วนใหญ่ผู้คนจะรู้จักวูดูในด้านที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ การสาปแช่งโดยการนำเศษผมหรือเล็บของศัตรูไปใช้ในการประกอบพิธี หรือการปักเข็มบนตุ๊กตาวูดู แท้จริงแล้วเป็นเพียงส่วนย่อยของวูดู ซึ่งมีรายละเอียดที่ลึกซึ้ง ศาสนาวูดูมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าและวิญญาณ มุ่งเน้นไปที่การดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขระหว่างคนและธรรมชาติ ความแตกต่างระหว่างฮูดูและวูดู ฮูดูและวูดูมีที่มาและลักษณะที่แตกต่างกัน แม้ว่าการเขียนและการออกเสียงจะคล้ายกันก็ตาม ฮูดูเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ประยุกต์เอาความเชื่อต่างๆในแอฟริกามารวมกัน ซึ่งรวมถึงความเชื่อของศาสนาวูดูมาประยุกต์เข้ากันกับความเชื่อพื้นบ้านของชาวอเมริกัน ฮูดูใช้วัสดุธรรมชาติทั้งเพื่อสาปแช่งและรักษาผู้ป่วย ในขณะที่วูดูเป็นศาสนาโบราณที่เน้นความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและวิญญาณ มุ่งเน้นไปที่การดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขระหว่างคนและธรรมชาติ บทบาทของฮูดูและวูดูในสังคม ทั้งฮูดูและวูดูมีบทบาทสำคัญในสังคมในแง่ของความเชื่อและวัฒนธรรม ฮูดูเป็นความเชื่อที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวแอฟริกันอเมริกันจำนวนมาก ฮูดูยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวแอฟริกันโบราณ วูดูเป็นศาสนาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวแอฟริกันหลายชนเผ่าในทวีปแอฟริกา วูดูยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวแอฟริกัน สรุปแล้วก็คือ ฮูดูและวูดูเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่คนมักสับสนกัน แต่แท้จริงแล้ว มีที่มาและลักษณะที่แตกต่างกัน ฮูดูเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ประยุกต์เอาความเชื่อต่างๆของแอฟริกามาประยุกต์เข้ากับความเชื่อพื้นบ้านของชาวอเมริกัน ในขณะที่วูดูเป็นศาสนาโบราณที่เน้นเชื่อเรื่องธรรมชาติ เทพเจ้า และจิตวิญญาณ มุ่งเน้นไปที่การดำรงชีวิตอย่างสงบสุขระหว่างคนและธรรมชาติ ทั้งฮูดูและวูดูมีบทบาทสำคัญในสังคมในแง่ของความเชื่อและวัฒนธรรม สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวแอฟริกัน เรามาเริ่มฟังเรื่องราวของเธอกันเลยดีกว่าครับ มารีแคทเธอรีน ลาโว เกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เกิดที่นิวออร์ลีนส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอเกิดใน French Quarter ของนิวออร์ลีนส์หรือย่านฝรั่งเศสของนิวออร์ลีนส์ อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้น เพราะว่าข้อมูลว่ามารีเกิดที่ไหน หรือตอนไหนนั้น ไม่ได้มีระบุไว้แน่ชัด แม่ของเธอ มาร์กาเร็ต ดราเคนเทล เป็นทาสและเมียน้อยของพ่อของเธอ ชาลส์ ลาโว นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มาร์กาเร็ต ดาเคนเทล ให้กำเนิดมารีที่บ้านของแม่เธอ หลังจากคลอดมารีออกมาได้ไม่นาน แม่ของเธอก็ทิ้งเธอไว้ให้เธออยู่กับคุณยาย ในครอบครัวของมารี เธอเป็นคนแรกที่เกิดมามีอิสรภาพ ไม่มีใครเป็นเจ้าของเธอ ตามบันทึกเล่าว่า ทวดของมารีเดินทางมาที่อเมริกาเพื่อเป็นทาส หลังจากนั้นแคทเธอรีนยายของเธอก็ตกเป็นทาสเช่นกัน แต่ก็ถูกซื้อตัวไปโดยคนผิวดำ และได้เก็บหอมรอมริบจนในที่สุด ก็มีเงินมากพอที่จะปลดแอกตัวเองจากการเป็นทาส ชีวิตส่วนตัวของมารีก็ค่อนข้างลึกลับ เนื่องจากข้อมูลที่ไม่แน่ชัด มารีแต่งงานกับชักปาคีในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า โดยมีพ่อของเธอคอยอยู่เคียงข้างเธอในวันสำคัญ รวมถึงมารีได้ของขวัญวันแต่งงานจากพ่อ เป็นบ้านหนึ่งหลังในบริเวณนอร์ทแรมพาร์ด ในบันทึกบอกว่า มารีอาศัยอยู่ที่ถนนดอลฟีน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง บ้างก็ว่า มารีนั้นไม่มีลูกกับสามีของเธอคนนี้ แต่มีนักวิจัยได้พบบันทึกพิธีบัพติศมาของเธอ ที่โบสถ์เซนต์หลุยส์คาธีดรัล ว่ามารีนั้นมีลูกสาวสองคน ซึ่งมีชื่อว่า มาคีอองเจลีปาคี และเฟลิซิสปาคี ชีวิตของเธอก็มีปริศนามากมาย เพราะนอกจากการหายตัวไปของลูกสาวทั้งสองคนของเธอแล้ว สามีของเธอก็หายไปเช่นกัน มีเพียงแค่ว่าบันทึกการแจ้งตายของสามีเธอ ที่แจ้งโดยลูกสาวของเธอ เฟลิซิสปาคีเพียงเท่านั้น แล้วนอกจากนั้นมารีก็เรียกตัวเองว่าแม่ม่ายปาคีมาโดยตลอด จนกระทั่งเธอได้พบรักครั้งใหม่กับกราพยง ไม่นานหลังจากรักครั้งใหม่ ยายของมารีก็เสียชีวิตลง จากนั้นก็มีเจ้าหนี้เข้ามาเตรียมจะยึดบ้านที่มารีเติบโตขึ้นมา แต่ก็ได้สามีของเธอช่วยเอาไว้ จนบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันเรื่อยมา จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบเก้า เรื่องจำนวนลูกของมารีกับกราพยงก็มีหลายทฤษฎีเช่นกัน บางคนก็เล่าว่าเธอเริ่มมีลูกกับสามีของเธอทันที และมีลูกรวมกันทั้งหมด สิบห้า คน แต่จริงๆแล้วมีบันทึกว่าพวกเขามีลูกด้วยกันทั้งหมด เจ็ด คน และ สาม จาก เจ็ด ตายตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์ กว่าจะมาเป็นราชินีแห่งวูดู เรื่องราวของเธอก็มีหลายตำนาน บ้างก็ว่าเธอนั้นเปิดร้านทำผมให้กับลูกค้าผิวขาวที่รวย แต่จริงๆแล้ว ร้านของเธอเป็นสถานที่เอาไว้ให้ลูกค้าของเธอมาระบายความกลัว ความไม่สบายใจ แล้วเธอก็จะใช้ความสามารถอันเหนือธรรมชาติของเธอ เพื่อช่วยลูกค้า นอกจากนั้น เธอยังบอกอีกว่า มารียังเป็นคนใจบุญที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นคนที่มีความศรัทธาศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมากๆ ผู้คนต่างพูดว่า มารีเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ภายในบ้านของเธอ ก็ล้วนแต่มีภาพของนักบุญของศาสนาคริสต์ ครอบครัวหรือคนที่ไปเยี่ยมบ้านของเธอ ก็ต่างพูดกันว่า รู้สึกเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัย วูดูในนิวออร์ลีนส์ถือเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมวูดูของแอฟริกา กับศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก หรือที่เรียกว่า Afro-Catholic การผสมผสานทางศาสนาและวัฒนธรรม เกิดจากการเอาคนผิวดำมาเป็นทาสในสมัยนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ผู้คนก็จะเดินทางมาจากแอฟริกา จึงเกิดเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรม แล้วอีกอย่างในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย มีทาสผิวดำจำนวนมากในคิวบา บราซิล และลุยเซียนา และเป็นการปฏิวัติของชาวเฮติที่เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ที่มีอิทธิพลที่สุดในการสร้างนิวออร์ลีนส์วูดู นอกจากนั้น หอจดหมายเหตุของสเปนในนิวออร์ลีนส์มีเอกสารคดีที่บันทึกไว้เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ว่า มีทาสหลายคนพยายามสมคบคิดที่จะสังหารเจ้านายของตนและผู้ดูแลทาสในนิวออร์ลีนส์ด้วยวิธีกรีกรี กรีกรีคือถุงสมุนไพรหรือสารวิเศษที่ใช้พกติดตัว โดยมีจุดประสงค์เพื่อควบคุมวิญญาณ ปกป้อง หรือเพื่อความโชคดี มีต้นกำเนิดมาจากชาวแอฟริกัน เป็นถุงที่มีวัตถุหรือสารศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่ามีคุณสมบัติพิเศษในการปกป้องหรือพลัง ซึ่งถุงกรีกรีนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมวูดูเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีนี้ว่ากันว่าถุงกรีกรีที่คนผิวดำนำมาใช้สังหารเจ้านาย เต็มไปด้วยพวกสมุนไพรที่มีพิษ ราชินีแห่งวูดู การเริ่มต้นวิชาวูดูของเธอ ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดเช่นกัน ว่าเธอริเริ่มได้อย่างไร แต่การเริ่มต้นฝึกฝนวูดูนั้นจำเป็นต้องมีอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้ จึงมีหลายความเชื่อแตกต่างกันออกไป บางก็ว่าอาจารย์ของเธอคือซานิเต้เดเดกับมารีซาลอปเป้ ซึ่งสองคนนี้เคยถูกเรียกว่าราชินีแห่งวูดูเช่นกัน จนกระทั่ง MarieLaveau กลายเป็นราชินีแห่งวูดู แต่บ้างก็บอกว่าสองคนนี้คือศัตรูของ MarieLaveau แต่หนึ่งในข้อมูลที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดก็คือ MarieLaveau เป็นลูกศิษย์ของด็อกเตอร์จอห์นหรือจอห์นบายู โดยพิธีกรรมวูดูของมารีนั้น เป็นการผสมผสานระหว่างพิธีกรรมของทางฝั่งวูดู กับพิธีกรรมต่างๆของทางฝั่งคาทอลิก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมนต์ การจุดธูป การทำรูปปั้นต่างๆมาใช้ในพิธี หรือแม้กระทั่งการใช้บทสวดจากพระคัมภีร์ไบเบิลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีของเธออีกด้วย ด้วยความที่เป็นพิธีที่มีอิทธิพลจากทางฝั่งคาทอลิกค่อนข้างเยอะ พิธีวูดูของมารีจึงเป็นที่ยอมรับโดยทั่ว รวมถึงในชนชั้นสูงอีกด้วย เพราะเนื่องจากมันไม่ได้ดูแปลกตาเกินไป แต่ก็ไม่ได้ดูเหมือนการไปเข้าโบสถ์เฉยๆ พิธีกรรมของเธอจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณดีหรือวิญญาณชั่ว โดยการติดต่อนั้นก็จะใช้พิธีกรรมของวูดูกับคาทอลิกผสมกัน อย่างที่กล่าวไป นอกจากจะมีการใช้พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์แล้ว ยังมีการใช้การเต้นรำ เพลง การร้องเพลง หรือแม้กระทั่งการใช้สัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องในพิธีของเธออีกด้วย ซึ่งหลักๆก็จะเป็นงู โดยมารีก็จะไปที่จัตุรัสคองโกทุกวันอาทิตย์ เพื่อให้บริการคนที่สนใจในพิธีกรรมของเธอ รวมถึงไปขายถุงกรีกรีอีกด้วย โดยที่ถุงกรีกรีของเธอนั้น เคลมว่าสามารถเป็นเครื่องรางช่วยเรื่องโชคลาภ ความรัก สามารถทำลายศัตรูได้ ปกป้องผู้ที่สวมใส่จากวิญญาณชั่วร้าย มารียังเป็นหมอดูเรื่องต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับความรักหรือโชคลาภ โดยนักวิชาการหลายคนบอกว่าที่เธอสามารถหยั่งรู้เรื่องราวต่างๆได้นั้น ก็มาจากการที่เธอคอยรับฟังเรื่องราวของผู้คนที่ร้านทำผมของเธอ และในวันสำคัญของคนที่มีความเชื่อทางด้านวูดูในนิวออร์ลีนส์ ซึ่งก็คือวันการกำเนิดของยอน ผู้ให้บัพติศมา ผู้คนที่มีความศรัทธาเกี่ยวกับพิธีกรรมของวูดู ก็จะมาที่จัตุรัสคองโก แล้วทำพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง เต้นรอบกองไฟ รวมถึงมีการชำระล้างร่างกายด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนั้นยังมีคนบางกลุ่มเล่าว่า มีการทำพิธีกรรมอนาจารแบบกลุ่ม บริเวณรอบกองไฟนั้นด้วย ซึ่งผู้ที่ทำพิธีกรรมนั้นก็คือ MarieLaveau นั่นเอง มารีก็ยังมีการทำพิธีแบบส่วนตัวสำหรับลูกค้าชนชั้นสูงอีกด้วย เมื่อข่าว MarieLaveau แพร่กระจายออกไป เธอก็ล้มล้างราชินีวูดูคนอื่นๆในนิวออร์ลีนส์ เธอทำหน้าที่เป็นนักทำนาย ทำพิธีกรรมส่วนตัวหลังบ้านของเธอ ทำการไล่ผี และถวายเครื่องบูชาแก่วิญญาณ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มารีประกาศว่าเธอจะไม่รับทำพิธีอีกเลย เพราะเธออยากเกษียณจากการทำพิธีกรรมต่างๆของเธอ แต่เธอก็ไม่เคยเกษียณเลย เธอยังคงทำงานของเธอต่อไป เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด MarieLaveau จากไปอย่างสงบในบ้านของเธอที่ถนนเซนต์แอน ด้วยอายุ แปดสิบหก ปี นักเขียนชื่อดัง ลาฟคาริโอ เฮิร์น เรียกเธอว่าหนึ่งในผู้หญิงที่ใจดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา MarieLaveau ถูกฝังอยู่ในสุสานเซนต์หลุยส์หมายเลขหนึ่ง ในห้องใต้ดินตระกูลลาโวแกรปิออน การฝังศพอยู่ในห้องใต้ดินเหนือพื้นดิน ส่วนใหญ่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า ในบรรดาหลุมฝังศพทั้งหมดที่พบในนิวออร์ลีนส์ หลุมฝังศพที่ดึงดูดผู้เข้าชมมากที่สุดในแต่ละปีก็คือ หลุมฝังศพของ MarieLaveau มีห้องใต้ดินอีกแห่งหนึ่งในสุสาน ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Witching Vault หรือ Voodoo Vault ซึ่งผู้มาเข้าชมอย่างผิดกฎหมาย มักจะวาดอักษร เอ็กซ์ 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 บนพื้นสีขาว ด้วยความหวังที่ว่าวิญญาณของ MarieLaveau จะให้พรแก่พวกเขา โดยทั่วไปจะตกแต่งด้วยรูปหัวใจ รูปดาวห้าแฉก บทกวีและอักษรย่อ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่แท้จริงว่านี่คือหลุมศพของ MarieLaveau แต่ในแต่ละปีก็จะมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมหลายร้อยคน เดินทางไปแสวงบุญที่สถานที่ดังกล่าวเป็นประจำ เชื่อกันว่าดวงวิญญาณของมารีจะออกมาให้พรแก่ผู้ที่โยนเหรียญ ลูกปัดมาดิกา ดอกไม้ เหล้ารัม และเทียน มารีที่สอง หรือลูกสาวของ MarieLaveau ก็เลือกที่จะเดินตามรอยเท้าของแม่เธอ เธอได้ฝึกฝนทำพิธีวูดู แม้ว่ามารีที่สองจะพยายามสานต่องานวูดูของแม่เธอ แต่เธอก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยกับแม่ของเธอ ว่ากันว่าเธอเริ่มต้นจากการเป็นช่างทำผมเหมือนแม่ของเธอ แต่ในที่สุดเธอก็เลิกเดินทางสายนี้ แล้วก็หันมาเปิดบาร์ และซ่องโสเภณีบนถนนบูบงสตรีท เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟัง กับเรื่องราวของราชินีวูดูจากอเมริกา MarieLaveau สนุกกันไหมครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลิน และได้เกร็ดความรู้ไม่มากก็น้อย หากใครอยากฟังเรื่องอะไร request เข้ามาได้เลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ พูดคุยแนะนำติชมกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ถ้าใครดูจนจบ ขอให้ MarieLaveau บันดาลโชคลาภแก่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ